สวัสดีครับผมมาร์ทมาโชฮะแล้ววันนี้รายการ VlogHappened นะ เป็นเทปพิเศษมากๆ เรามาถ่ายนกกันที่สวนรถไฟนั่นเองฮะวันนี้ FOTOFILE จัดกิจกรรมแบบว่าสนั่นเลยนะ เอาเลนส์มาเยอะมากๆ แล้วลูกค้าก็คือมาลองเลนส์กันแบบโอ้โหจริงจังมากนะ เราจะไปถามเขาฮะแต่ละคนว่าเขาใช้กล้องอะไรแบรนด์อะไร รวมถึงทำไมเขาถึงรักการถ่ายนกฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับคนที่มาร่วมถ่ายนกในวันนี้ฮะแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ก็ชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับ
พี่อาร์มนะฮะอันนี้ใครฮะ
ครับผม
อันนี้สิทธิ์ครับผม
นะฮะวันนี้ก็คือเป็นทีมงานทีมงานแหละ
ทีมงานของ FOTOFILE
อันนี้เป็นลูกค้า
ครับผม
ได้ข่าวว่าพี่อาร์มเนี่ยคือใช้แบรนด์ไหนบ้างก่อนอะ
ก็ใช้Canon Nikon Sony นะครับ3ค่ายหลักๆ
เดี๋ยวนะ คนเรามันจะมีกล้อง3ค่ายไม่ได้ป่ะพี่ คือเรา
<laughs>
ไปโดนที่ไหนมาบ้าง FOTOFILE ล้วนๆ
FOTOFILE ส่วนใหญ่ FOTOFILE ประมาณ 80%
พูดชื่อพนักงานขายที่เราชอบที่สุดคนหนึ่ง
ก็แรกๆรู้จักพี่บนครับ ตอนที่พี่บนใช่
นี่ทีเด็ดทีเด็ด ฟึบ
หลังๆตอนนี้เป็น Bessy ครับ
แบสซี่
ใช่ครับครับผม
3แบรนด์เลย
จริงๆมีแบรนด์อื่นด้วยพวก DJI อะไรพวกนี้ด้วย Nanlite อะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
ไปกันใหญ่แล้วก็คือถ้ามาถ่ายนกอย่างเงี้ยคือ3แบรนด์หมายความว่ามาถ่ายนกหมดเลยเหรอมีเลนส์ยาวหมดเลย3แบรนด์นี้
ก็ทั้ง3แบรนด์มีเกือบครบช่วงอะครับ
โอ้ยพี่สวัสดีครับ คนรวยทำความรู้จักไว้ก่อน
<laughs> ไม่ๆๆแต่ว่า Super Tele อะไรงี้ไม่มีครับ
อ๋อ
ใช่ๆ
เป็นปกติชอบถ่ายนกอะไรอย่างงี้
จริงๆปกติแล้วถ่ายทั่วไปจริงๆเป็นสาย Portrait แล้วพอ FOTOFILE จัดทริปถ่ายนกอะไรเงี้ยอะก็ลองมาแบบเข้าร่วมกิจกรรมดูอะไรเงี้ยจะได้
ก็คือแทบไม่เคยถ่ายนกมาก่อนเลย
ใช่มาถ่ายนกเพราะว่า FOTOFILE เลย
เอาแล้ว
ผมจำได้3 ครั้งแล้วนะพี่นะ ครั้งแรกกระบี่ปะทริปกระบี่ที่
ใช่
อ๋อก็
กระบี่
ๆๆ
คือหลายรอบแล้ววัน
ใช่ครับ
หลายรอบ
นี้ก็เป็นอีกครั้งที่3 แล้วอะไรอย่างงี้
ครั้งที่ 3 ครับ
ใช่ๆน่าจะ
ครั้งล่าสุดที่บ้าน
อืม
ครั้ง
กลางก็ไปมาอยู่ใช่ครับ
ใช่ๆๆๆ
ตอนเดือนเมษา
เพราะว่าแบบความจริงมาถ่ายนกมันเหมือนแบบมันต้องมาเฝ้ารอมันต้องแบบเฮ้ยจังหวะนกมันดวงมันลงมาปุ๊บสวยงาม่เป๊ะกดปุ๊บปั๊บ
อืม ใชๆๆ
ใช่
ไม่ใช่ว่าคุณเก่งแต่มันนกมันไม่มาอย่างงี้มันก็ไม่ได้อะไรเปล่า
ก็คือความสามารถของกล้องความอดทน
อ๋อ
แล้วก็ต้องมีดวงด้วยนิดนึง
นี่
แล้วก็จะต้องมีผู้เขาเรียกอะไรนะผู้รู้
ผู้รู้
เรื่องรังนกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมีรังนกนะนกออกกี่โมงเงี้ยถ้าอย่างเราทั่วไปเราจะไม่ทราบ
ใช่ ก็คือ
เพราะว่าเรามามันก็ดูกว้างขวางมันจะรู้ได้ไงว่ามันจะมาตร่งนี้ตรงนั้นอย่างเงี้ย
ใชๆผมยังเซอร์ไพรส์เลยว่าเฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าโอ้โฮแบบมันกว้างมากแล้วเขาสามารถเจาะจงได้ว่าอ๋อนกมีตรงนี้นะมากี่โมงอะไรเงี้ยโอ้โฮแบบ
มุมนี้วางไปเลย
สุดยอดมาก
800 มิล
แล้วยังรู้อีกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียจะลงมาอะไรเงี้ยโอ้โฮสุดยอดจริงๆสุด
ได้แน่ อื้อฮือ ยิ่งกว่า LINE นัดกันน่ะ
ใช่
ยอดมากๆ
เออ
ก็คือเรียกคนชี้หมาย
อา
เรียกหมายนกครับผม
อยากให้พี่อาร์มอธิบายถึงแบบ ทำไมเราต้องมาถ่ายนกหรือแม้กระทั่งคนที่แบบไม่เคยมาถ่ายนกกับ FOTOFILE อะไรอย่างเงี้ย คือเราถ่ายแล้วเราแบบรู้สึก happy หรืออะไรทำไมเรามาซ้ำหลายครั้งเลยมันมีความต่างกับไปถ่าย Portrait ถ่ายอะไรยังไงบ้างครับ
อืมก็เบื้องต้นนะครับอย่างแรกเลยสำคัญมากคือว่าเราได้เข้าป่า เราได้อยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างงี้
อื
คือมันก็จะมีเรื่องของสุขภาพคือจริงๆผมเป็นสายสุขภาพด้วย
ม อา
ใช่ๆอย่างเนี้ยอย่างที่เราเห็นพื้นเนี่ยเราจะไม่ใช่พื้นคอนกรีตถูกไหมครับ
อืม เป็นดินเป็นอะไรกันไป
คือเราใช้ชีวิตเนี่ยเราจะเหยียบอยู่บนพื้นคอนกรีตอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยสัมผัสดินเท่าไรอะไรเงี้ย
อือฮึ
อันนี้คือแบบเป็นจุดประสงค์หนึ่งด้วยอะไรเงี้ยได้แบบซึ่งศาสตร์อันนี้มีจริงๆมีจริงๆใช่ๆได้สุขภาพด้วย
เฮ้ย อา อ๋อเรามาอยู่อย่างงี้คือมันมีไอดินหรืออะไรเราก็รู้สึกโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆๆรู้สึกดีมากเพราะว่าปกติเราจะอยู่แต่หน้าคอมถูกไหมครับใช่เราไม่ได้มาสัมผัสธรรมชาติอะไรแบบนี้เลย
อืมๆ คือแม้กระทั่งมาแล้วแบบวันนี้ไม่ได้ถ่ายนกเลยมันก็โอเคแล้วใช่ไหมเพราะว่าอย่างอันเนี้ยเป็นสวนรถไฟใช่ไหมผมเห็นคนผมเดินเข้ามาก็จะมีคนที่เขามานั่งชิลๆกันหรืออันนั้นเขาไม่มีกล้องไม่ได้มาถ่ายนกด้วยซ้ำเขาก็มานั่งเฉยๆสูดอากาศออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ๆๆใช่ๆ ใช่ครับ อืม ใช่ๆ ใช่ครับ
อันนี้พี่อาร์มก็ได้ตรงนี้ไปด้วย
ได้ตรงนี้แล้วก็หลักๆคือแบบอยากสัมผัสกล้องโปรด้วยคือแบบอย่างวันนี้ได้ใช้
เออ อืม
Z9 อย่างเงี้ยคือ
อืม
ปกติผมใช้ Nikon
ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างงี้เลย
ใช่ตัวเนี้ยนะครับ
อันนี้เลนส์อะไรเอ่ย
อันนี้ก็จะเป็น 800 6.3
800 สุดเลยวันนี้พี่อาร์มได้แตะแบบสุดสุด่
ใชๆ
หลอดเลย แล้วขาตัวใหม่ด้วย Leofoto อันนี้เพิ่งคลอดเลย
ใช่ครับใช่ ใช่เห็นเขาเพิ่งแกะจากซองเลยอะไรอย่าง
เมื่อวานเลยออกจาก
เมื่อวานครับเมื่อวาน
เงี้ยครับ อืม
ทำคลอดปุ๊บถูมือพี่เลยคนแรก
อ๋อ คือผมก็ติดตามพวกช่างภาพที่ถ่ายนกด้วยอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
เห็นเขาได้นกสวยๆอย่างเงี้ยเอ๊ะเราก็แบบเฮ้ยเราจะถ่ายได้เหมือนเขาไหมนะอะไรเงี้ย
มันต้องมีอุปกรณ์เสริม
ก็เลยมาลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูว่าเราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา แล้ววันนี้โอเคไหมแบบปุ๊บปั๊บชอบ Nikon เฮ้ยตัวนี้ตัวนั้นโอเค happy
คือผมใช้3 ค่ายอยู่แล้วไงครับ
อืม
มันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้แบบว่าชอบอะไรมากกว่ากันอะไรเงี้ยแต่อาจจะแค่ว่าอ๋อชอบฟังก์ชันอันนี้ของ Nikon มากกว่านะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อาๆ ฟันธงหน่อยแบรนด์ไหนดีสุด
แบรนด์ไหนดีสุดเหรอมันดีคนละอย่างจริงนะ
เหรอๆ
อย่างวันเนี้ยประทับใจมากคือมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่คิดว่า2ค่ายยังไม่มี
เอาแล้ว
ก็คือตัว Auto Capture อะครับวันนี้ก็เลยได้ลองคือ
อา ยังไงครับ Auto Capture อธิบายสั้นๆ
Auto Capture คือเราสามารถตั้งกำหนดเลยว่า ว่าเราจะถ่ายอะไร
อือฮึ
ระยะเท่าไรแล้วก็ช่วงเวลากี่วิอะไรเงี้ยครับเราก็ตั้งเอาไว้
อืม อืม อือฮึ
พอ สิ่งที่มันมาอย่างเช่นสมมุตินกมาอย่างเงี้ยครับมันเข้าปุ๊บมันจะกดให้อะไรเงี้ย
นกเข้าปุ๊บ เฮ้ย
ใช่ๆก็เมื่อกี้ผมก็ลองตั้งไว้แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็ไปกินขนมไปนอนหลับ กลับมา1,000กว่ารูป
ไม่ใช่
เพื่อนแกล้งกดค้างงี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะโอเคๆก็เป็นอธิบายในเชิง
ใช่ๆ
Nikon ไปแล้วกันวันนี้ครับขอบคุณพี่อาร์มากครับผมั
ใช่ๆขอบคุณคร บ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีคร
วันันี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งที่วันนี้มาร่วมถ่ายนกกับเรานะฮะให้แนะนำตัวก่อนเลยครับพี่
บสวัสดีครับ ผมชื่อแต่งครับ
พี่แต่งโอเคกับพี่
แต่งครับผม
เอ๋ค่ะ
เป็นเพื่อนกัน เอา
สามีภรรยากันครับ <laughs>
โอเค พี่แต่งกับพี่เอ๋โอเคถามอย่างนี้ฮะ ก่อนอื่นเลยทำไมเราถึงมาถ่ายนกกับ FOTOFILE หรือแม้กระทั่งไปถ่ายเองอะไรอย่างเงี้ย คือการถ่ายนกอะมันต่างกับ การถ่ายภาพอย่างอื่นยังไงบ้าง
จริงจริงๆมันเป็นกิจกรรมยามว่างที่ฝึกให้เรามีสมาธิได้ดีมากนะคะทั้งการรอนกหรือว่า
อื ม
สังเกตลักษณะนิสัยมันแล้วเราก็ต้องแบบคือนกอะมันเป็นอะไรที่มันไวเนาะ
อือฮึอือฮึ
การที่เราจะได้ช็อตที่มันดีๆ
ครับ
หรืออะไรที่เราอยากได้ตามใจปรารถนาเนี่ยบางทีมันต้องใช้สมาธิค่อนข้างมากอันนี้การถ่ายนกถือว่าเป็นการฝึกสมาธิที่ดีเยี่ยมอย่างหนึ่งเลยค่ะก็เลยชอบ
อืม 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 อาพี่แต่งอะครับ
ค่ะ
จริงๆก็ถ่าย ได้ทุกรูปแบบ landscape
ถ่ายนูดถ่ายอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ๆชอบดูอันนั้น
ไม่มีไหมครับมี
ไม่มีครับอันนั้นไม่มีครับผมครับ
โอเคไม่ <chuckles> โอเครอดไปนะครับโอเคอ้าวเหรอ
ครับช้างก็ถ่ายแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็เลยแบบ
ไปแอฟริกันเลยไหมหรือยังไงพี่
ใช่แถวเขาใหญ่เลยครับผม
โอ้
ครับผมครับ
ไปเสียไกลเชียว
ไกลมากทีนี้พอช้างมันค่อนข้างจะต้องมีความระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะเขาเป็นสัตว์ป่า
อา อาๆ
นะฮะเราก็แล้วเรามันอยู่ในอุทยานอะไรพวกนี้ด้วยก็ต้อง
อืม อ๋อช้างป่าเลย
ปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง ช้างป่าเลยที่
ไม่ใช่ไปสวนบ้านช้างอะไรเอ่ยแล้วมีร้านกาแฟก๊อกแก๊กๆถ่ายไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ครับ ไม่ครับช้างป่าเลยครับ
จริงเหรอพี่มันมีเหรอแล้วมันรอเป็นชาติเลยกว่ามันจะโผล่หูมานิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมีครับมีครับ ใช่นั่นคือใช่รอก็
เราสายรอเลย
อารมณ์เดียวกันต้องรออะฮะทีนี้
โอเค
ถ่ายรอออกมั่งไม่ออกบ้างก็ว่ากันไปก็แล้วแต่ดวงครับ
feeling อะผมส่วนตัวนะผมไม่ได้แบบว่า expert ถ่ายนกอะไรอย่างงั้นแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย การมานั่งรออะมัน
ครับ
4ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมัน feeling มันเป็นยังไง
มัน ดูเหมือนน่าเบื่อแต่สุดท้ายมันเป็นเสน่ห์มันเป็นเสน่ห์ที่บอกตัวเราเองว่าเออบางของบางอย่างมันก็ต้องรอนะโอเคครับ
ใช่ๆๆ เอาเรื่องอุปกรณ์กันบ้างเห็นเป็นวันนี้เป็น
อาโอเคครับ
Nikon ถูกไหม
ใช่ครับๆอืม
คือเป็นคู่สามีภรรยาที่ถ่ายนกด้วยเลนส์แบบ
อืม
Tele อะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่อะ
อาครับครับ
เฮ้ยเราแบบมันดีมากเลยนะมันแบบอุ๊ยทำไมต้องแบบ Nikon ก่อนเอางี้โอเค
คือมันอืม อา
แต่เดิมเนี่ย Nikon มาตลอดตั้งแต่ D90 ค่ะแล้วก็
โอ้โฮ
พักการถ่ายรูปไปเป็น10 ปี
อือ ฮึๆ
แล้วพอเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยพอจะกลับมา มันก็เลยนึกถึง
ครับ
บ้านเก่า
Nikon ต้อง Nikon Nikon อย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะที่มา
ก็เลยไหนๆก็มาถ่ายนกแล้วก็เลยไปสาย Nikon เลย
ใช่ค่ะ
ใช้ Z อะไรเอ่ยที่ถืออยู่
Z8 ค่ะทั้งคู่ค่ะ
Z8 คนละตัว
ใช
คนละตัว
เรา
่
ครับ
จะแบ่งกันไม่ได้เลยใช่ไหมแชร์กันใช้ไม่ได้
เวลาถ่าย
รูปเธอรูปฉันเราต้องแยกกัน
เวลาถ่ายรูปอะมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันจะมีความสนุกของเราก็คือเอาไว้ขิงกัน
เฮ้ย
อืม
เพราะว่า
มันมุมเดียวกันแต่ว่าฉันได้เธอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อุ อุปกรณ์คือมันเฉียดๆกันใกล้ๆกันน่ะมันถึงจะขิงกันได้ใช่ไหมเพราะไม่ใช่ว่าอ๋ออีกคนหนึ่งไปตัว
ไอ้ อ๋อ
top เลยอีกคนหนึ่งรอง
เออ
top
ไม่ได้เฮ้ย
มันก็จะเฮ้ย
แต่ความ
เธอ
คุณเธอได้เปรียบนี่
อืม
ใช
อะไรอย่างงี้โอ่เค
ใช่ครับ
ๆไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ
แล้วเลนส์เราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
รุ่นเดียวกัน ตัวนี้เป็น180 600ค่ะ
อา
แล้วก็ F มันจะอยู่ที่5.6แล้วก็วิ่งไป6.3ได้
มันมีผลไหมหรือมันต้อง f 2.8 เท่านั้นเอาจริงๆ
2.8ก็อิจฉาอิจฉาเนาะ
ก็ยังอยากได้อยู่
อยากได้มากเพียงแต่ว่า
เพราะว่าเวลาเรามาเล็งอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเฮ้ยเราก็ถ่ายกลางวันแต่ว่าจริงๆแล้วพอเล็งไปตรงมุมนั้นน่ะมัน
1
ครับ
มืดถูกไหมแล้วเราก็อยาก
อาใช่
ใช่
ได้ 2.8 เพื่อ
ใช่
speed เรา
ใช่
2.8 ดีกว่าอยู่แล้วแต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า ไอ้ที่เราจะถือได้ control ได้หรือใช้งานที่มันหลากหลายหน่อย
ครับ อ๋อ อืมๆๆ
บางครั้งอะไอ้ครั้นจะแบกเลนส์ไปหลายๆตัวมันก็ไม่ใช่บางทีก็ต้องอะหนึ่งเดียวแล้วกันลองเลือกลองเล่นก่อน
อืมๆๆ อา
ถ้าอาจจะเฉพาะไปอีกค่อยอะ2.8มันก็ต้อง2.8
เอาแล้ว
เฉพาะทางอะไรประมาณนั้นค่ะ
ในอนาคต
อาใช่
อาแล้วพี่แต่งเป็นไงบ้าง
จริงๆอันนี้จริงๆต้องให้เดี๋ยวต้องให้เครดิตคุณปุ๋ยณแวนนะที่แนะนำตัวเลนส์ตัวนี้นะฮะ
เอาแล้ว
อาใช่
คือ
กันเองทั้งนั้น
เราไปถ่ายมาด้วยกันแล้วก็ตอนหลังศึกษาจนโอเคก็ตกผลึกที่ว่าตัวเนี้ย
เออ อา ก็โอเคเพราะมันเบาด้วยนะมันก็แบบ
มาถูกทางแล้วครับมาถูกทางแล้วครับ
ใช่ค่ะ แต่ไปอยู่กับพี่ใหญ่เขาแล้วรู้สึกเล็กไปเลย
โอ๊ยอันนี้
<chuckles> เออค่ะ
ก็ 400มิล2.8
ครับอันนี้
ใช่
วันนี้ก็ได้มาลอง
จริงๆอันนี้เป็นเลนส์ของร้านซึ่งวันนี้มีกิจกรรมก็เลยอยากจะลองแต่ส่วนตัวตอนนี้ผมใช้ตัว600ตัว
อา
F4 FL อยู่
อือฮึ
ซึ่งพอมาใช้กับ Z8 แล้วเนี่ยมันต้องต่อกับ FTC
อา
ซึ่ง test มาพักหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกประสิทธิภาพไม่ได้ drop ไม่ได้อะไรเลยนะฮะระหว่างเลนส์ที่เป็น
อา
FX กับ
อ๋อ
มาเป็นเมาส์
เลนส์ mirrorless ตัวใหม่
Z เนี่ย
Mount Z
ใช่ครับใช้งานได้
ก็ยังดี
ไม่เห็นอะไรที่มันเป็นข้
อ๋อเหรออันนี้คือความรู้สึกจากคนใช้จริงเลยนะว่าแบบเฮ้ยไอ้เลนส์สมัย
อด้อยเลย นะฮะ ใช่ครับ
DSLR อะไรอย่างเงี้ยทำเป็นเล่นคุณภาพมันถือว่าเทพมาก
ครับ ครับจริงๆแล้วอยากได้600 F4 TC แต่ว่าไม่มีตังค์ก็เลยเป็นข้ออ้าง
เอาแล้ว
นะฮะก็เลยจริงๆเหตุผลแค่นี้เอง
ข้ออ้าง
ค
นะครั่บ
อยๆเก็บหอมรอมริบกันไปเก็บหอมรอมริบกันไป
เอาครับ ครับ โอเค
อนาคต
ครับอะฮะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่แต่งมากพี่เอ๋ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
แน่นอนนะมาสวนรถไฟต้องเจอกับคนนี้เลยฮะน้าแนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมณภพนะครับ สมภพบุญเลี่ยมครับ
อา
ก็เป็นนักถ่ายนกที่อยู่ในสวนรถไฟ
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ่ายนกมา 10 ปีแล้วในสวนเนี่ยครับ
แล้วน้าไปถ่ายที่อื่นบ้างไหมทำไมผมรู้สึกว่าเวลาผมพูดกับใครว่าเฮ้ยเวลาไปถ่ายนกที่สวนรถไฟทุกคนจะบอกว่าไปหาน้าสมภพสิอะไรอย่างเงี้ย
ปกติผมก็ถ่ายที่อื่นบ้างครับ แต่ว่าสวนรถไฟเป็นที่ที่ผมมาบ่อยที่สุด
เพราะว่าเราชอบอะไรหรือว่าบ้านใกล้หรือยังไงที่
เป็นเพราะว่าหนึ่งสถานที่ทำงานนะครับอยู่แถวบางซื่อเนี่ยครับกรมช่างอากาศ
ครับ อ๋อ
ปกติจะทำงานเกี่ยวกับวิศวกรรมการบินของกองทัพอากาศนะครับ
อ๋อครับ
จะอยู่ใกล้แถวนี้
ก็เลยแบบ
แล้วก็เลยสามารถเข้ามาที่นี่ได้เพราะมันอยู่ใกล้ครับผมใช่ครับผม
วาร์ปมาถ่าย ผมเคยสัมภาษณ์โกจูแล้วผมถามว่าเฮ้ยทำไมต้องแบบว่าทำไมต้องสวนรถไฟสวนอื่นมีไหมเขาก็บอกว่าไปหาน้าสมภพแหละสวนรถไฟง่ายสุดแล้วใครอยากจะเริ่มถ่ายผมบอกสวนลุมได้ไหมสวนเบญได้ไหมเขาบอกไปวิ่งไปอย่าไปถ่ายเลย <chuckles> ทำไมถึงแบบสวนรถไฟถึงมีนกแล้วสวนอื่นทำไมไม่มีนกหรือยังไงเอ่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งสวนรถไฟภูมิประเทศนะครับมี
อือฮึ
พื้นที่เหมาะสมมีแหล่งน้ำอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มี
ครับ
สังเกตว่าจะมี ป่าไม้มีต้นไม้ต้นสูงที่เหมาะกับนกบางประเภทที่อยู่และเข้าใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเส้นทางอพยพของนกอพยพผ่าน
อืม อืม
เมื่อก่อนสวนรถไฟจะเป็นสนามกอล์ฟมาก่อน
ครับ
นะครับ
อ๋อ
พื้นที่ค่อนข้างจะสงบ
ครับ
เพราะฉะนั้น นกป่าหรือว่านกอพยพเนี่ยจะผ่านเส้นทางนี้ง่ายกว่าครับ
อื มอันเรื่องนั้นด้วยแล้วก็มีนกอะไรบ้างเอ่ย
ครับ มันจะมีแบ่งเป็น2ประเภทนะครับ1นกประจำสวนนะครับนกประจำสวนเขาอยู่ประจำเลยอย่างเช่นว่านกกระเต็นใหญ่
อืม
นกตะขาบทุ่งนกกินปี
อืม อ
นะครับยกตัวอืย่างนะครับแล้วก็จะมีนกอพยพผ่านตามฤดูอพยพที่จะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยา
ม ครับ อา ครับ
ไปสิ้นสุดถึงเมษา
อ๋อคือ
นะครับคือกันยาก็จะมีนกหนีหนาวจากทางเหนือ
จะเป็น period เขาเลย
พีเรียดใช่ครับพวกกระเต็นน้อยพวกกระเต็นหัวดำกระเต็นอกขาว
ครับ ครับ
นกจาบคา
อืม
อันนี้เป็นต้นครับ
อย่างช่วงนี้
ช่วงนี้เป็นนกอพยพกลับ
กับพฤษภา
ใช่ครับกลับตอนนี้นกอพยพกลับไปเกือบจะหมดแล้ว
แล้วยังเหลืออะไรไหมเผื่อใครดูแล้วมาทันไหมครับ
เหลือแต่นกประจำสวนครับอย่างเช่นที่เรากำลังมาดูกันวันนี้คือนกกระเต็นใหญ่
อ๋อ
นกเขาเขาโมงเขาจุด
เออลายจุด เมื่อกี้
เขากู่อะไรพวกนี้ครับ
ก็คือถือว่ามาถ่ายได้ทั้งปีแหละเพียงแต่ว่า
ทั้งปีครับ
จะยังไงตรงไหน
ใช่ครับ
ถ้ามามือใหม่เลยเนี่ยน้าภพมีอะไรแนะนำเขาไหมแบบเราถือดุ่มๆเข้ามาเลยดื้อๆเลยเราจะไปยังไง ถ่ายอะไรดี
ครับ ตระกูลนกเขาครับเพราะว่ามันเป็นนกที่ประจำถิ่นอยู่ต้นไม้ต้นไหนอยู่โพรงไม้โพรงไหนก็เป็นที่ประจำอยู่แล้ว
ค่อนข้างง่าย
ค่อนข้างจะหาง่ายครับอย่างเช่นนกเขากู่เนี่ยจะอยู่สนามเปตอง
อืม อา
นะครับมาถึงสนามเปตองมีต้นไม้ต้นเดียวมองขึ้นไปก็เห็นเลยนกเขากู่
อืมโอเค
ส่วนนกเขาจุดก็จะมีประมาณ2จุดที่เราหาตัวง่ายก็คือสนามจักรยานของเด็กที่เราเพิ่งผ่านมานะครับตรงนั้นจะมี2รัง
ครับครับ
ก็
โอเค
นกจะออกทั้งวันครับก็เรามองตามต้นไม้ก็จะเห็นง่ายๆตระกูลนกเขาเป็นนกที่เป็นตาโต
อืม อื
นะครับเราจะมองเห็นง่ายครับ
มๆๆๆโอเคเมื่อกี้ไปถ่ายมาแล้วเห็นง่ายจริงครับแต่ถ่ายไม่ง่ายครับ
ครับ อ๋อเพราะว่าเราถ่ายบินครับ
<chuckles> อ๋อแต่ถ้ามันเกาะอยู่อะโอเคถ่ายได้แต่ตอนถ้ามันบินเนี่ยโอ้โฮแบบ
นิ่งใช่ครับมันจะนั่งนิ่งอย่างเดียว ใช่ครับ
สุด
เนี่ยครับก็เป็นการทดสอบสมรรถนะของกล้อง
ๆโอเค
ในเรื่องการ tracking อะไรพวกนี้ครับฟีเจอร์ใหม่
ก็เรียกว่าใครที่ซื้ออุปกรณ์ไปหรือว่ามีกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาที่สวนรถไฟแล้วก็
ๆครับ ครับผม
ถ้าเจอน้าภพ
ครับ
คือน้าภพเจอง่ายไหมหรือว่าต้องนัดหรือยังไงสิ
อ๋อก็เจอได้ครับเจอง่ายครับก็เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละครับแค่
มาทุกวันเลยไหมครับ
ใช่ครับ
มาทุกวัน
ใช่ครับ
ถ้าจะติดต่อเลยยังไงฝากช่องทางหน่อย
อ๋อ
Facebook ไหม
Facebook ครับ
Facebook อะไรเอ่ย
Facebook สมภพบุญเลี่ยมครับ
อา
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ SOMPHOB แล้ว BOONLIAM
ก็ไป
กลับไป inbox ถามได้
inbox เลยน้าอยู่ไหนผมช่วยผมแนะนำอะไรได้เรายินดีหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ยินดีครับนี่สวนรถไฟนี้เป็น มีนกพลูแล้วก็เป็นที่เริ่มถ่ายของคนถ่ายนก เยอะพอสมควรครับ
โอ้โฮได้ยินชื่อมานานวันนี้เจอตัวเป็นๆแล้ว
ยินดีครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวไว้มาสัมภาษณ์ใหม่มีเรื่องราวมากมายที่เราต้องคุยกันครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรมดีๆที่ FOTOFILE จัดแบบนี้นะใครที่ชอบการถ่ายนกใครอยากลองเลนส์ยาวใครอยากลองแบบว่าเฮ้ย สัมผัสบรรยากาศก่อนที่จะออกสนามจริงใช่ไหม คุณได้ลองครบทุกตัวเลยฮะ แล้วก็ FOTOFILE ก็จัดกับแบรนด์ต่างๆนะ ที่เป็นแบบว่ายอดของการถ่ายนกฮะ Canon Nikon Sony อะไรแบบนี้ เราจัดได้ครบเลยนะ ใครที่อยากมาทริปแบบนี้นะติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook FOTOFILE Official นะ แล้วก็ YouTube FOTOFILE ฮะอย่าลืม Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยครับ วันนี้ผมมาร์ทมาโชลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่กับ VlogHappened ครับ